สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกๆท่านนะคะ เมื่อนี้เฮาก็มาหมายเก่าหมายเดิมอีกแล้วพี่น้องหมายลับของเฮาเนาะพี่น้องเนาะมาตามล่าหาหน่อไม้ตามออเดอร์เด้อจ้ามื้อนี้สิมาเอาไปให้ส่งไปให้พี่น้องเฮาเนาะจ้ะเนาะไปไปอย่าซักษาเสียเวลาพี่น้องส่งนักเรียนแล้วเฮาก็มาเนาะจ้ะเนาะ เอ้ยไป ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้า เออ <laughs> น้ำกอขา มามามา อยู่ใสนอหน่อไม้ เขาเอาไปเบิดแล้วบ่มาแต่เช้าอุ้ยพุ่นน่ะ พุ่นทั้งพุ่นก็มีพุ่นพุ่นพุ่น เขาคือตัดลำไม้ไผ่ไปวะเขาไปเฮ็ดหยังบังซ่าบ่ เอ๊ะเขามาขุดอีหยังกันแถวนี้นะ เขาขุดอะไรกันนี่ คือบ่เหลือหยังแท้ เฮ้ยว่าแม่นมันเบิดแล้วบ่ ป้าติโถห้อยเขาขุดแหมขุดหนูบ่ มันหลายขุดแท้ มันสิเหลืออยู่บ่ล่ะนี่ ปะปะปะ พี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วพออีกแล้วพออีกแล้ว ตัวนี้ขุดเลิกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เล็บกับบ่ได้ทาคือเขาดอก ขุดแต่หน่อไม้หาแต่หนู สอนแต่หวก ตามเสียมเด้อฝรั่งเลี้ยงไหม เริ่มเมื่อยละ <laughs> เออ ใส่ละ พี่น้องเอ้ยมันขาวอีหลีเด้ พุ่นน่ะ โอ้ย เอาเท้าอ่ะเอาใส่ถังไปไป เอาอีกแล้วพี่น้องงัดงัด มันอยู่ใต้มะอันใต้ไม้ไผ่เขาเจ้าบ่เห็นตัวนี้ อีกเด้อเถ่าเด้อ ซับหำจะได้ เอ๊ะขาวอีหลีพี่น้องเอ้ย ตาอ่อนซ่อนแฮะ จังหน่อยกระเบิดหนามันแหละพี่น้องฟ้าวซับเอาเนาะ ซับไปใส่ตู้ไว้ เสียมก็อย่าเพิ่งหักเด้อ หักมื้อนี้สวยเลยเด้อนี่ ใส่ละ โอ้ยงามอีกแล้ว มันขาด โอ้ยงามแห่งพี่น้อง สุดหลอดเลย เสียงหยังวะระแวงล่ะ <laughs>
Animals, honey.
ระแวง มามามา เจออีกแล้วค่ะ ไม้ลับของเรา อู้ดินโลมแห้งแน่นี่ ต้องไปตามไล่มันคือกันเด้ขุดหน่อไม้นี่ นี่ล่ะ เดี๋ยวพี่น้องขอเบียนก่อน เบียนมันถือไล่ก่อน น่ะ เบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย หนองามแห้งหนอนี่ไล่มาทางนี้ เอาเด้อ เอาเด้อคอยสีซับล่ะ ซอยของัดไม่เท่า เฮ้ย ปัดโหลด โอ้ยเฮฟวี่
Wow.
หนักแห้ง โอ้ยลูก เฮฟวี่ฮะนี่ โอ้ย พี่น้อง พอนอขาวแล้วพี่น้อง ใกล้ๆกันนี่ละ งามแห้งจ้ะมื้อนี้ มีแต่นองามๆ อืม โอเค ขุดว่ามันขุดกระโปขุดจิรอ นี่ งัด นี่ เออน่ะแอะโหลด นั่นว้าย หน่อขาวๆเลยค่ะท่านผู้ชม อยู่ใต้ไม้ไผ่ ฝรั่ง ฝรั่งบอกไม้ไว้ให้อยู่นี่ โอ้ยหากไม้ สมพ่อเขาเจ้าบ่เห็นตัวนี้ อย่างได้ซับมาทั้งผีดอก ซูมเข้ามาเด้อ ให้พี่น้องเขาเห็นน้ำแน่ ว่าหน่อไม้อเมริกามันอยู่จังใด โอ้ยเลิกแห้งตัวนี้ ตัวนี้ว่าสั่น เปิดเป็นโตแล้วเด้อพี่น้องนอนนี่ เอาละ ปั๊บ อุ้ย อัดโหลด วันทูสี่หนึ่งสองสามโอ้ ยพี่น้องเอ้ย คักอีหลีอีเหลนนะนี่เด้นี่เด้ นี่เด้นี่เด้นี่เด้ เอาได้เอาได้ตัวนี้ บ่เลิกดอก small I can tell นะว้ายหากเบิดหากเลย <laughs> พอได้แก้พี่น้อง ตัวนี้คือหน่อยแท้ small เหม็นตดฝรั่งเด้งัดโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะนี่อันนึงนี่อันนึงอันนี้หน่อขาวนี่งัดละโลดโอ้ยเป็นมันตดฝรั่งเด้นั่นโอ้ยพอได้แก้ต่อเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เจออีกแล้วคนขาวขาวงัด งัด
Not, not.
<laughs> งัด นี่ งัด
Nut as in peanut?
งัดแห่งนัด งัดนัดนัดโอ้ยเมื่อยเด้หักโอ้ยบังพี่น้องแล้วเนาะโอ้ยนี่นอนหนึ่งโอ้ยบ่เห็นโอ้ยพูด
Don't let it beat you. Don't let it beat you, honey.
เด้เกินมือคอยหยังหันเด้เดี๋ยวไปตัดเอาอยู่เฮือน <laughs> ซับใหญ่โพดซับยาวโพดนี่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 อันนึงนี่นี่อืมเป็นน้องงามๆ
I see another one.
เฮีย
Back there.
เฮ้ปั๊บโหลดโอ้ยเอาเบิดหากี่ลีเดี๋ยวจังไปสอบมันเนาะพี่น้องนี่บ่ตาดีแต่ฝรั่งโอ้ It's okay เอาเลิกหลายเดี๋ยวอันหนึ่ง It's good โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอดเนี่ยเอ้ย <laughs> พออีกแล้วจ้าพออีกแล้วพี่น้องนอกขาวๆเลยนี่ทำแท่นๆเลยนี่ว้ายแงกโลดเอ้ยโอ้ยสุดยอดพออีกแล้วพี่น้องหน่อยนิดจิตก่อนแท้สมาหน่อยแท้บ่หน่อยดอกวะเอ้า งัดอีหลีงัดแล้วก็ทางงัด อ้าวพี่น้องเอ้ย กินยากแท้เอ้ยบ่น้อยได้นี่นะ น้องพอน้องขาวแล้ว บอกว่ามันสิขุดยากอีหลี เหงาไผ่มันหลาย อืม อืม อืมโอ้ย เห็นบ่ คอรอแคเลียอยู่ Hi not too bad นี่แหละหวานหวาน ตับ แล้วพี่น้อง มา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 เจออีกแล้วค่ะ สองหน่อใหญ่ๆนะคะ เอ้ย พี่น้องจ๋า เราจะงัดเอาเลยค่ะ หากมันหลาย หากมันหลายพี่น้อง ปวดแขนอะไรได้เนี่ย โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยหากินยากแท้ งามแท้ งามว่า สองซ้ำสองซ้ำ โอ้ย ไผ่ งัดทางงัดโอ้ย งามแห้ง ไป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  ไปล่าหาต่อค่ะ ใส่ละถังหนึ่งเอาผล ลงละ ลงหน้าลงหลังละ สาวคาเฟ่ มันบ่เท ดอกเด้ออายสมอฮะนี่ ไป ไปทางปุ่น สมอ พี่น้อง อยู่ใต้อันนี้ ใต้ใบไผ่โอ้ย โอ้ย โอ้ยเหม็นตดฝรั่งดิตดให้กูดมสองเถื่อละ ขุดไปน้ำกับเหม็นตดไปน้ำ น่ะ ไปไปทั้งพี่พี่น้องผู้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 เห็นบ่ผู้ มาโอ มาขุดหยังพี่น้องแถวนี่เป็นมนมนแท้ งามแท้นอนี่ งามแท้งามบา โอ้ย คือแน่นแท้เด้บานี่ มันสิซับมันสิบ่งาม โอ้ย หากไผ่หลายพี่น้องเอ้ย นี่ งาม สุดยอด พี่น้องเกือบย่างเหยียบนอนนี่มันอยู่ในทาง มีพี่น้องถามเขามาอยู่ว่า อยู่ประเทศไสเนาะจ้ะเนาะประเทศอเมริกาเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นหน่อไม้ไร้กอเขาเอิ้น มันก็มีกออยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันออกห่างเนาะจ้ะเนาะ ออกห่างเป็นสิบเก้าเมตรผลได้พี่น้อง เสียงไผ่วะ ระแวงละ พุดไปนำกันระแวงไปนำ พี่น้องเอ้ย มันว่ามันนอขี่ขี่เด้ เสียงคือเสียงโคตรยางแท้ เอ้า ไปทางใดล่ะ นี่งัดทางงัด โอ้โอ้ซ้ำนี่ละ it's okay เอาแก่หลายมันบ่แซ่บ พี่น้องนี่นอนึงอยู่ทั้งนอกจ้ะ อุ้ยนองามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย โอ้เสียง
Ooh.
ทาดา
So you want to find good one?
ไนซ์ เผาพี่น้องรุ่นนี้เผาจ้ะ
Heavy?
เนี่ย เอาละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เฮากับสิพ่อซ้ำนี่ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ พอกันใหม่ อี พี หน้าเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเอาไปดำใส่ในรถก่อนเนาะจ้ะเนาะมันเต็มแล้วพี่น้อง พุ่นนะ เต็มสองถังสามถังล่ะ เนาะจ้ะเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า